สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านด้วยนะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะคะ ในรอบนี้ก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตา ระหว่างวันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม ของชาวลัคนาราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม จนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์แต่ถ้าหากท่านผูกดวงวางลัคนาตามระบบโหราศาสตร์ไทยแล้วได้ลัคนาสถิตราศีมังกรคำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้จะเป็นประโยชน์และมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วย ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมังกร คือดาวพระเสาร์ได้โคจรอยู่ในภพกดุมภะเป็นภพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินรายได้ ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรจะมุ่งมั่นอยู่กับเรื่องของการหาเงิน หาทอง หารายได้ เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตนเองและครอบครัว บางท่านอาจเป็นเสาหลักในครอบครัวในบ้าน จึงมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมาก เรียกว่าท่านจะมุ่งมั่นขยันมากขึ้นกว่าเดิม ความคิดความอ่านเริ่มรอบคอบมากขึ้น ดาวพระอังคารเองก็โคจรอยู่ในมุมตรงข้าม คือภพปัตตนิ โดยโคจรได้ตำแหน่งนิจนะคะ ได้ส่งกระแส มาถึงจุดเกิดของชาวลัคนาราศีมังกรที่ภพตนุด้วย จึงทำให้ไม่ว่าท่านจะคิดจะทำสิ่งใด ก็ดูจะมีความสำเร็จได้ไม่ยาก ดาวพระอังคารคือความขยันนะคะ เพราะฉะนั้นหากชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่าน ลุยขยันไม่อยู่เฉย ก็จะทำให้ชะตาชีวิตของท่านในช่วงนี้ จะมีความก้าวหน้าและมีความมั่นคงอย่างแน่นอน ดาวพระพุธเองก็ได้โคจรเดินหน้าแล้วนะคะ หลังจากที่โคจรถอยหลังมาเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา ตอนนี้เดินหน้าแล้วนะคะ โดยโคจรร่วมกับดาวพระพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งราชาโชค และยังเป็นคู่สติปัญญาด้วย และมากไปกว่านั้นก็มีดาวพระราหูที่โคจรร่วมด้วยนะคะ โดยได้ตำแหน่งเทวีโชค แต่ดาวพระราหูนั้นนะ เป็นดาวคู่ศัตรูใหญ่กับดาวพระพุธที่โคจรร่วมกันอยู่ในภพพันธุ ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดจะสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นภายในครอบครัวหรือเกิดปัญหาส่งผลให้ถึงตำแหน่งงานของท่านหรือความมั่นคงในชีวิตของท่านอาจเกิดความขัดแย้งด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องการทำเรื่องเอกสารต่างๆท่านต้องดูให้รอบคอบโดยเฉพาะเอกสารสำคัญที่เกี่ยวกับการเงินที่เกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยหลักทรัพย์ที่ดินมรดกยวดยานพาหนะด้วยรวมถึงเช็คต่างๆด้วยนะคะและหากท่านใดที่ต้องทำงานใกล้ชิดกับผู้ใหญ่ก็ต้องระมัดระวังจะเกิดปัญหาเพราะคำพูดหรือการวางตัวของท่านบางท่านก็เจอผู้ใหญ่นะคะหรือคนที่ท่านเคารพนับถือเข้ามาสร้างความอึดอัดใจยิ่งท่านใดที่ทำงานร่วมกับคนในบ้านนะเช่นทำงานกงสีนะคะเหล่านี้ยิ่งต้องระวังให้มากเป็นพิเศษด้วยจะเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ง่ายโดยมาจากคำพูดหรือการแสดงความเห็นก็ได้บางทีน้ำพึ่งหยดเดียวทำให้เกิดปัญหาบานปลายได้เช่นเดียวกันและยิ่งเป็นเรื่องที่มีเงินเป็นตัวแปรด้วยแล้วนะคะหากมีปัญหาเกิดขึ้นอาจถึงขั้นต้องเป็นคดีความฟ้องร้องกันก็ได้และช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมังกรเองนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องสุขภาพของท่านและบุตรหลานบริวารของท่านด้วยอาจเกิดสภาวะเจ็บป่วยได้ง่ายในขณะเดียวกันในวันที่ 19 พฤษภาคมดาวพระเกตจะโคจรเข้าภพมรณะโดยส่งกระแสมาปะทะดาวประจำตัวของท่านทำให้บางท่านอาจจะมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นในขณะเดียวกันบางท่านก็ไปสนใจศาสตร์ลึกลับสิ่งลึกลับหรือได้เครื่องรางของขลังมาหรืออาจจะไปงานบุญงานกุศลบางท่านที่ชอบปฏิบัติธรรมก็อาจจะอยู่ในช่วงของการถือศีลสวดมนต์ภาวนาช่วงนี้ท่านเองอาจจะสังหรณ์แม่นฝันแม่นก็ขอให้เชื่อในเซนส์สัมผัสของท่านบางท่านอาจจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นจากความฝันก็ได้แต่สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องสุขภาพนะคะและต้องระวังเรื่องลมเพลมพัดด้วยช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะมีสภาวะเจ็บคอต่อมทอนซิลอักเสบได้ร้อนในหรือปวดหลังเกิดขึ้นก็ได้ทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรก็คือดาวพระราหูได้โคจรอยู่ในภพพันธุเป็นภพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคงหลักฐานหลักทรัพย์บ้านเรือนที่อยู่อาศัยญาติพี่น้องด้วยโดยดาวพระราหูนั้นนะคะโคจรได้เทวีโชคและยังมีดาวพระพฤหัสบดีที่โคจรได้ราชาโชคและยังได้ปทุมเกณฑ์ด้วยนะคะมากไปกว่านั้นกลุ่มดาว3ดวงนี้ ยังได้อัมพุจัตุรเกณฑ์เป็นเกณฑ์ที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรทำให้ท่านยังคงจะได้จับเงินจากความสามารถจากความรู้จากลักษณะงานที่ท่านได้ทำเรียกว่ายังมีเงินเข้ามาหาท่านอยู่นะคะประกอบกับยังได้รับโอกาสได้รับการเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่ดีอีกด้วยหากมีปัญหาในช่วงนี้ให้ท่านเข้าหาผู้ใหญ่จะได้รับความร่วมมือจะได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีแต่การที่มีดาวคู่ศัตรูคือดาวพระพุธและดาวพระราหูที่โคจรร่วมกันอยู่ทำให้บางทีการได้เงินหรือการได้อะไรมานะคะต้องลงมือลงแรงมากกว่าเดิมอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นหรือมีเรื่องจุกจิกบ้างอาจได้เงินไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยตามที่ได้ตกลงกันไว้ด้วยหรืออาจจะมีการต่อรองเกิดขึ้นและชาวลัคนาราศีมังกรเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงถูกหวังผลประโยชน์ในช่วงนี้อย่าหลงเชื่อใครง่ายๆนะคะระยะนี้ต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีมังกรเองจะได้จับเงินอยู่ก็จริงแต่ก็จะมีรายจ่ายรออยู่เหมือนกันอาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของหนี้สินค่าบ้านค่ารถค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวและบุตรหลานบริวารของท่านบางท่านที่เป็นลูกหนี้อาจจะถูกทวงหนี้แต่ในมุมกลับกันระยะนี้ท่านเองอาจจะไปทำเรื่องกู้หนี้ยืมสินรีไฟแนนซ์ขอโอดีก็ได้เพื่อนำเงินมาหมุนก็เป็นได้ท่านใดที่มีรายได้จากการประมูลการแข่งขัน ก็มีเกณฑ์ชนะสูงด้วยนะคะอาจมีโชคมีลาภมีโชคจากเรื่องของเก่าและยังมีรายได้มาจากการเป็นตัวแทนในหน้าการแก้ไขปัญหาการมีที่ทางคอนโดบ้านให้เช่าอีกด้วยนอกจากนั้นแล้วนะคะชาวลัคนาราศีมังกรก็จะมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมบ้านนะคะในการซ่อมประตูหน้าต่างหลังคาบ้านก็ได้และช่วงนี้อาจจะเข้าหน้าฝนแล้วนะคะก็ต้องระวังในเรื่องของหลังคาอาจจะมีน้ำรั่วหรือหลังคาต้องไปเช็คดูด้วยนะคะว่ามีปลวกมีแมลงมาทำรังหรือเปล่านะต้องหมั่นเช็คหมั่นตรวจดูนะคะทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ดาวการงานของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวประศุกร์ได้โคจรอยู่ในมุมอริต่อดวงชะตาของท่านทำให้งานที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นการแก้ไขปัญหาการเป็นคนกลางการประสานงานการติดต่อการสื่อสารการทำงานบริการก็ได้จะให้ผลดีมากเลยนะจะมีความก้าวหน้าดีส่วนงานทางด้านอื่นก็อาจจะมีภาวะงานที่เยอะรับผิดชอบเยอะนะคะท่านต้องจัดลำดับความสำคัญของงานให้ดีด้วยโดยเฉพาะเอกสารอย่าให้ผิดพลาดและช่วงนี้นะท่านใดที่ทำงานที่มีบริวารอาจจะสร้างปัญหาให้ท่านต้องคอยแก้ไขอีกด้วยในวันที่30พฤษภาคม ดาวพระศุกร์นะจะโคจรเข้าภพปัตตนิร่วมกับดาวพระอังคาร โดยดาวพระศุกร์คือดาวการงานของท่าน โคจรได้ราชาโชคทำให้เรื่องของการงานนั้นดูจะราบรื่นแล้วนะคะ หากมีปัญหาจะได้รับการช่วยเหลือแก้ไขได้มิตรที่ดีเข้ามาช่วย ได้ตัวช่วยดีเข้ามาช่วยสำหรับท่านใดที่ทำงานร่วมกับคนหมู่มาก สิ่งที่ต้องระวังคือการแสดงความคิดเห็นคำพูดอาจเกิดความขัดแย้งกันได้ง่ายด้วย ทางด้านความรักคนโสดยังไม่ใช่จังหวะที่ดีนะคะสำหรับการเริ่มต้นความรักในช่วงนี้ ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านโฟกัสไปกับเรื่องของการหาเงินจะดีกว่า ทางด้านคนที่มีคู่ครองแล้วนะคะ ท่านเองต้องระมัดระวังอารมณ์ของท่าน และระวังความขัดแย้งที่เกิดจากคำพูด แต่บางท่านก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน เพราะต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบด้วย อาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณเลยนะคะ ทุกการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และพลังงานบวกในคอมเมนต์ที่เติมเต็มกำลังใจดีๆให้กันเสมอมาเลยนะ ขออยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะคะ หากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไป ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ